บทที่ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตัลละโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสานะยิทังรูปังอภาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยสมาจักโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินะจารปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสันนยิทังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยสมาจักโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาภาทายะสังวัตตินะจารปติเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจาหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสะนยิทังสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยะระเพทาจาสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจักโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตตินาจารปฏิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสังสุนยิทังสังขาราอาภาทายะสังวัตเตยุงลัพเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอาเหสุนติยสมาจักโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาภาทายะสังวัตตันตินะจารปติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสะนยิทังวิญญาณังอาภาทายะสังวัตเตยะระเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยามยสมาจักโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตินาจารปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกินมัญญถะภิกขเวรูปังนิจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปารินามธัมมังการังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญถะภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปารินามธัมมังการังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญถะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังการังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังการังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเต ตังกินมัญญถะภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกรังนุตังสัมมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุบันนังอัจฉตังวาพาหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอัตตติเอวเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยากาจิเวทนาติตานาคตปัจจุบันนาอัจฉตาวาพาหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยาเกอาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุบันนาอัจฉตาวาพาหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราติตานาคตปัจจุบันนาอัจฉตาวาพาหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพาหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพินทติเวทนายะปินิพินทติสัญญายะปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทธัตตายติปชานาติติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสาเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ บทที่สิบสี่มหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโรกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโรกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจายันนุนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมิชิตังวาพหังปัสสาเรยะปัสสาลิตังวาพหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาภควโตปุระโต ปตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมโยปาวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตละ ภิกขโวสมาทสังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมังมะกังสุสารถีวะสีวะเนตานิขเหตวาอินทริยานิละขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีเฉตวาขีลังเฉตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคะทะคตาเสนะเตขมิสันติอปะอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติอัตโขภควะ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตสุนาถาสาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสาลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปะสันนมะนาวิลา พิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุชาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตายิสามิขีลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสายวะยะขาภุมมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวัตโตยาสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวัตโตยาสัสสิโน โมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลัสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโน โมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกเวียปูลัสสะนิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยักขานังปายิรุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตรโถปัสสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหาภรัยทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิ ตัสสะภหโวอินทนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภรัยทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตารัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหาภรัยทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตารโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธรมนาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเตนถุเวเตนถุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถกินุมันทุ นิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตะเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันทภาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาสะนาภาสานาคาเวสาราสหทัจกากัมพลัสสตราอาลอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตารถาจะอาคูนาคายะสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสหสาหารันติทิพาทิชาปคูวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนะมัจฉปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิละหัต เถนะสะมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกรกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิตติสุจิติจะ ปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันไนหิตวาภริงเสนังลาหุพัทธมุปะขมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสา สหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสัสสิโนโมทมนาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหรีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขัตตานิปุลักขิตวา อาคูมันทวราหกาวสุนังวาสโวเศโถสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชระมัคคิสิขาริวะอาลิตกาจาโรธาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสูเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมนามนุสามนุสุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวา เยจโรหิตาวาสิโนปารัคคามหาปารัคคาอาคูเทวายะสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะคัญญะหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสธามัตตาหารัคชามิสากามิสกาจะยัสสสิโนทนยังนาอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสสาทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจะ ยัสสสิโนสสัมพิตกา รามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานะรติโนอาคูอาถาคูปารานิมิตาทะเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสะทิสาสหะปวุฒาชาติมะขีลังโอคาตินะมะนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสพรัมมโรกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมโตพิสมากายโยยัสสสิโสเทเสถะอิสราอาคูปันเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพพัมมะเกมารเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถาคันหัตถาพันธทะลาคินะพันธมุทโว สมันตาปริวาเรธะมาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสลังกัตวนะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโธอัสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะวิวัค ขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาฉาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานถะภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตะละเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายะสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ